สวัสดีครับเพื่อน วันนี้วันที่ 7 มีนาคม 2563 ครับพบกับผมครับไนโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะครับ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนมา เก็บมะขามเทศข้างทางนะครับ รถจอดอยู่นู่นครับผม กลับจากส่งอ้อยมา เห็นมะขามเทศออกฝักเลย อยากเก็บดูว่าต้นนี้มัน เขามันหรือฝาดนะครับต้นนี้ข้างทางนะเดี๋ยวไปดูกันเลย เห็นฝักไว้แล้ว มีฝักแก่อยู่2ฝักเห็นอยู่ แป๊บนึงครับ เดินไปดูกันใกล้ๆ นี่คือฝักอ่อน ถือว่าฝักเขาสวยเลยอะ นี่เป็นธรรมชาตินะ ข้างทางนะเพื่อน นี่ อีกฝักหนึ่ง นี่เป็นช่อเลยเพื่อน เห็นปะ เป็นช่อเลยเนี่ยนี่ กำลังเริ่มแล้ว นี่เขา ขึ้นข้างทางนะไม่ได้ปลูกนะ พามาเพื่อนมาดูกันผมมาดูฝักนี้เพื่อน ยังไม่แก่นะโอ้โหนี่ฝักนี้สวยใช่เห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เม็ด ส่วนที่แก่นี้มี2ฝักนี้ นี่ฝักนี้แดงสุกมากเลย กับฝักนี้ เริ่มแล้ว นี่แดงนี่สุกแล้วห้อยแล้ว แย่งนกกิน เห็นนกมันกินอยู่ นี่กำลังห้อยเลยสุกแก่จัดเลยเนี่ยเพื่อนดูดิ เห็นนะ เดี๋ยวเก็บ2ฝักนี้ หนึ่งฝัก นี้ฝักหนึ่ง เรียบร้อย เดี๋ยวลองชิมกัน ว่ามันฝาดหรือ มันนะครับต้นนี้ข้างทางนะ ไม่ได้ปลูกนะ วางพื้นเลย เดี๋ยวชิมฝักที่อ่อนก่อน ฝักนี้ถึงอ่อนกว่า ชิมก่อน ว่าเขาเป็นไง เนี่ยเนื้อ อันนี้เนื้อเขาชมพูนะ แต่อันนี้เนื้อเขาขาว แก่แต่ว่าไม่ชมพูนะ ไม่น่าจะเป็นสายพันธุ์ชมพูนะนี่ หรือว่ายังไง อ๋อ ยังไม่รู้ว่ามันยัง เดี๋ยวเราชิมก่อน ว่าเขาฝาดหรือมันนะ เพื่อน ก็ ถือว่าไม่ฝาดนะ แต่ก็ไม่มันเจี๊ยบเท่าไหร่ ก็ยังไม่แก่หรือเปล่า อันนี้คือยังไม่แก่ค่อยแก่เท่าไหร่นะ อันนี้กับคือเริ่มแก่ ไม่แก่มาก ยังไม่แดง ฝักยังไม่แดง แต่ว่ามันแตกแล้ว มันถ้าเขา ไม่ฝาดอ่ะ เฮ้ย กินได้มันโอเคเลย ต้นนี้น่าสนใจ เดี๋ยวมีเวลาจะมาตอน อยู่ใกล้บ้าน เดี๋ยวดูลองชิม ที่เขาแก่จัดๆนั่นเนี่ยนี่แก่จัดๆแต่สีขาวนะ จัดๆ โอ้อันนี้จะหวานเลยเพื่อน อร่อย หวานอร่อย เก็บไว้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเอาไม่ได้เพาะไป หวานครับเพื่อนหวานเลยล่ะ พอแกะแล้วหวานอ่ะเพื่อน หวานนำ จะได้ หวานหวานเลย เม็ดไม่ใหญ่ หวานครับหวาน จะได้เพื่อน ตรงนี้ ต้องมาตอนแล้วงี้ รสชาติโอเคเลย ฝักแดง เจ้า ฝักแดงเลย แต่ข้างในเขาไม่แดงนะข้างในเขาขาว แสดงว่าไม่ใช่สายพันธุ์สีชมพู แสดงว่ามีคนกิน แล้วเม็ดมาหล่นแถวนี้แน่เลย นกไม่น่าคาบมาแถวนี้ เก็บเม็ดไว้ ไอ้เพาะ เผื่อได้พันธุ์ที่ดีขึ้น ประมาณ ถือว่าโอเคตรงนี้ ใช้ได้เพื่อน แดง แล้วถูกเขาแดงแก่เลย จะไม่ปลูก ร้อนมากเลยวันนี้อากาศ มันครับเพื่อนโอเคตรงนี้ ใช้ได้ครับ ฝัก เขาใหญ่อยู่ ไหม สวยอยู่อ่ะเขา นี่ขนาดไม่มีคนดูแลนะขึ้นในธรรมชาติ แต่ร่องรอยนกกินไปเยอะ ชุดนี้จะต้องมา เก็บซะแอบมาเก็บไม่รู้ จะทันคนอื่นไหม อยู่แค่เตี้ยด้วย โน้มกิ่งห้ามเตี้ย ไม่รู้จะทันคนอื่นป่ะ ยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกันนะครับ ยังไงก็นำคลิปดีๆเกี่ยวกับการทำเกษตรมา ฝากเพื่อนทุกคนที่สนใจการเกษตรนะครับ โอเคนะพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับกับผมไนโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงครับสวัสดีครับ